สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่บนถนนพระรามสองนะครับ ไหนๆก็มาถึงถนนนี้แล้วนะ จากคลิปที่ผมทำสัญญาที่สองโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตก คลิปนี้เรามาต่อกันที่โครงการมอเตอร์เวย์สายบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ตรงนี้ก็เป็นด่านบางขุนเทียนนะครับ จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ตรงนี้ก็เป็นด่านของโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตกนะครับ ก็จะมาเชื่อมต่อกับสายมอเตอร์เวย์แบบไร้รอยต่อเลยตรงนี้ อ่าใกล้ๆกับวงแหวนกาญจนานะครับ ใครเดินทางมาจากสาย ด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตกเนี่ยพอผ่านปั๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนเลยนะ อาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนทางแล้วนะเป็นทางสายใหม่ไปแล้วนะ ก็จะเป็นทาง motow way ไปแล้ว โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางขุนเทียนบ้านแพ้ว หรือว่า เอ็ม แปดสิบสอง โดยกรมทางหลวงจุดเริ่มต้นก็เชื่อมต่อได้โดยตรงกับโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านฝั่งตะวันตก ซึ่งดำเนินการก่อสร้างโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย พื้นที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพและไปสิ้นสุดที่บริเวณเขตพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครระยะทางรวมประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ก็จะมีด่านเก็บเงินค่าธรรมเนียมทั้งหมด หก แห่งด้วยกัน รูปแบบก่อสร้างก็เป็นทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า หรือว่าถนนพระรามสอง ในการก่อสร้างก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วง คือช่วงที่หนึ่งจากบางขุนเทียนไปเอกชัย ก็จะมีจุดเริ่มต้นบริเวณด่านบางขุนเทียนใกล้ๆกับด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งทิศตะวันตก ตรงนั้นก็จะเชื่อมต่อทางพิเศษพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตก โดยตรงแบบไร้รอยต่อ ก็จะเป็นทางแบบยกระดับหกช่องจราจร ระยะทาง สิบจุดห้าหกสี่ กิโลเมตร มีจุดขึ้นลงทั้งหมดสองแห่งนะครับ ก็จะมีตรงด่านพันท้ายนรสิงห์ใกล้ๆกับวัดพันท้ายนรสิงห์ แล้วก็อีกด่านหนึ่งก็เป็นด่านมหาชัยหนึ่ง ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ ในช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงเอกชัยไปบ้านแพ้ว ก็จะมีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบบวกสองเก้าห้า ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็จะสิ้นสุดบริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบหกบวกหกสี่ห้า ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยออกแบบเป็นทางยกระดับ หก ช่องจราจร มีจุดขึ้นลงทั้งหมด สี่ แห่งด้วยกัน หนึ่งก็คือด่านมหาชัยสอง ด่าน สมุทรสาครหนึ่ง ด่านสมุทรสาครสอง และด่านบ้านแพ้ว ก็จะเป็นการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็แบ่งเป็นช่วงๆนะ ช่วงบางขุนเทียนไปเอกชัย แล้วก็ต่อเนื่องไปเป็นเอกชัยไปบ้านแพ้ว สำหรับการจัดเก็บค่าผ่านทาง กรมทางหลวงได้กำหนดให้จัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง แบบระบบปิด โดยเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบคิดตามระยะทาง ซึ่งใช้ระบบจัดเก็บ ค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบเงินสด ระบบจัดค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติ ซึ่งสามารถรองรับระบบการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้นได้ บริเวณเกาะกลางเขาก็มีการหล่อเสาไว้หลายต้นเลยตอนนี้เรียกว่าขึ้นพึบพับกันไปหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอเขาวางในส่วนของชิ้นส่วนพื้นสะพาน ตรงบริเวณแถวแถวปากซอยถนนแสมดำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด ปากซอยถนนแสมดำนะครับ เนี่ยเนี่ยนะด้านซ้ายมือ ด้านขวาเขาก็มีการวางคานสะพานโอ้โหยาวนะครับ เรียกว่าจะเป็นกิโลเลยนะตรงนี้ ก่อนหน้านั้นก็จะมีแถวสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้ๆกับถนนแสมดำเนี่ยก็มีการวางคานสะพาน ยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับ ตอนนี้เร่งหน้าดูเลยนะ เนี่ยผมขยับมาอีกนิดนึง จะเห็นนะครับโอ้โหยาวมากๆเลยเนี่ยนะตรงนี้เป็นคานสะพานนะครับที่เขา ติดตั้งยาวขึ้นเรื่อยๆ ก็เดินทางกันต่อนะครับออกมาก็เห็นมีการ หล่อเสาแล้วก็ก็ติดตั้งคานไว้ที่หัวเสา เขาเตรียมที่จะวางคานสะพานไงเขาติดตั้งที่สุดสะพานแล้วก็จะต่อไปเลยนะครับเนี่ย เสา สะพานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมีเห็นตลอดแนวเลยนะ ตอนนี้คืบหน้าไปได้มากนะครับเขาก็ มีความคืบหน้าเร็วกว่าแผน ถนนพระรามสองนะครับก็จะมีทางยกระดับสักทีนะผมมองมานานแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่วงฝั่งแถวๆถนนบางนาตราดนะครับตรงนั้นก็มีทางยกระดับนานแล้ว แต่บริเวณพระรามสองเนี่ยที่จะลงใต้เนี่ยไม่ค่อยมีทำให้การเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับอาจจะทำให้คนตัดสินใจนะครับ นะครับตัดสินใจว่าจะไปฝั่งตะวันออกหรือจะไปทางใต้ดี เพราะเนื่องจากว่าทางตะวันออกนี่สะดวกกว่าต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะครับสะดวกกว่า เพราะว่าถนนพระรามสองเนี่ยรถก็ติดไปลำบากนะ ไปทางพัทยาง่ายกว่านะครับเพราะว่ามีทางด่วนเยอะ อันนี้ก็มีส่วนนะครับต่อไปเนี่ย ก็จะทำให้การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนะครับฉลุยขึ้นมาเลย เพื่อนผมก็เคยมีแฟนอยู่บ้านแพ้วนะ รักแท้แพ้ระยะทางนะโอ้โหขับรถไปทุกอาทิตย์นะครับขับไปขับมาไม่ไหว ความรักก็ต้องแยกจากกันนะ มาหลังๆเนี่ยหนักกว่าเก่าอีก ไปมีแฟนอยู่ปราณบุรีประจวบโอ้โห สาหัสกว่าเดิมนึกว่าจะดีขึ้นสาหัสกว่าเดิม ก็เป็นด่านพันท้ายนะครับด่านพันท้ายนรสิงห์ ตามด่านเก็บค่าผ่านทางเนี่ยเขาก็จะทำเป็น จุดกลับรถด้วย เขาก็มีการเปิดนะครับให้ รถยนต์เนี่ยสามารถจะเลี้ยวได้ก็เพื่อบรรเทานะครับ เวลาจะกลับรถเนี่ยบางทีมันกลับรถยากลำบากนะครับตอนนี้เมื่อจุดไหนที่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ อนุญาตให้ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีรถที่วิ่งขึ้นมาได้แล้วตรงจุดกลับรถเนี่ยต่อไปก็จะมีเป็นด่านด้วยนะด่านเก็บค่าผ่านทางด้วยนะครับก็จะได้สองอย่างทั้งกลับรถได้ด้วยแล้วก็เป็นด่านขึ้นลง motow way ด้วย ข่าวมอเตอร์เวย์สายเอกชัยบ้านแพ้ว ขณะนี้กรมทางหลวงเร่งโครงการมอเตอร์เวย์สายใหม่เอกชัยบ้านแพ้วระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็ซอยงานนะครับออกเป็นสิบสัญญา โอ้โหซอยตั้งสิบสัญญา ซอยเป็นเหมือนซอยพริกขี้หนูเลยนะ วางไทม์ไลน์จะมีการประมูลในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการเริ่มตอกเสาเข็มนะครับปีหน้า ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเชื่อมโครงข่ายทางด่วนดาวคะนองลงสู่ภาคใต้ มีจุดขึ้นลง สี่ แห่ง ได้แก่ด่านมหาชัย สอง ด่านสมุทรสาคร หนึ่ง ด่านสมุทรสาคร สอง แล้วก็ด่านบ้านแพ้ว ก็จะเก็บค่าผ่านทางแบบคิดตามระยะทาง คลิปนี้ก็จัดกันยาวๆเลยนะครับจัดแบบดูแบบต่อเนื่องเลยนะได้เห็นภาพรวมเลยนะครับตั้งแต่ช่วง ด่านบางขุนเทียนนะก็ ยาวมาเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีการติดตั้งคานสะพานนะครับตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งคานสะพานเป็นจุดแรกเลยเพราะเขามีการเข้าพื้นที่ได้ก่อนนะ ผู้รับเหมาก็อิตาเลียนไทยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ เป็นจุดที่มีการต่อชิ้นส่วนทางสะพานเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดแรกเลย ตรงนี้เป็นการก่อสร้างด่านมหาชัยนะ ก็มีการ หล่อเสา แล้วก็มีการติดตั้งคานนะครับ จุดก่อสร้างก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดลีลานะครับไม่ห่างจากตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะ นิดเดียวนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีการก่อสร้างแล้วนะครับในส่วน ช่วงที่สองก็คือช่วงเอกชัยนะครับช่วงแยกเอกชัยเนี่ยไปบ้านแพ้ว ตอนนี้ตามรายงานนะครับรถสี่ล้อก็จะเริ่มต้นสิบบาท ก็จะเก็บตามระยะทางนะสองบาทต่อหนึ่งกิโล แล้วก็รถหกล้อเริ่มต้นสิบหกบาท แล้วก็จะมีค่าผ่านทางตามระยะทางอีก กิโลละ สามจุดสอง บาท รถมากกว่าหกล้อก็จะเริ่มที่ยี่สิบสามบาท แล้วก็มีค่าผ่านทางตามระยะทางนะครับ กิโลละ สี่จุดหก บาท สมมุติเราวิ่งตลอดสายเลย วิ่งตั้งแต่บางขุนเทียนเลยนะยาวไปถึงบ้านแพ้วเนี่ย สี่ล้อเนี่ยก็จะอยู่ที่หกสิบสี่บาทนะครับ ส่วน รถหกล้อก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองบาท ส่วนเลยหกล้อขึ้นไปพวกสิบล้ออะไรพวกเนี้ย ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุด ของโครงการในช่วงที่หนึ่ง ก็คือจากบางขุนเทียนมาเอกชัย ก็จะอยู่ใกล้ๆแถวๆตลาดสดลีลานะครับด้านหลังผมก็เป็นตลาดมหาชัยเมืองใหม่ ก็นำมาฝากกันนะครับโครงการ motow way สายใหม่นะ เอ็ม แปดสิบสอง บางขุนเทียนบ้านแพ้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ